ครับสวัสดีครับอิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็จะนำวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพแล้วก็หลวงพ่อรุ่งมาให้ชมนะครับหลวงพ่อรุ่ง วัดหนองสีนวลนะครับ อันนี้จะเป็นตะกรุดดอกจำปีหลวงพ่อเดิมครับ ขนาดเขาก็ประมาณนี้ถ้าเฉพาะตัวตะกรุดก็ประมาณนิ้วครึ่งถ้ารวม ตรงที่คล้องด้วยก็2 นิ้วนะครับ ตะกรุดดอกจำปีแล้วก็มีรอยจานด้วย เป็นตะกรุดงานะครับ มีห่วงสำหรับคล้องคอบูชาเรียบร้อยเลย ใครที่ กำลังมองหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมนะครับแต่ว่าไม่อยากได้พวกมีดหมอ ก็ลองดูพวกตะกรุดได้ อันนี้ก็สวยนะครับนี่ก็เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมเหมือนกัน อันนี้ขนาดเขาจะเล็กกว่า ต้องบอกว่า จะมีขนาดที่สั้นกว่าเมื่อสักครู่นะครับแต่ว่าทรงเขาจะหนาใหญ่กว่าก็ประมาณเกือบ1นิ้ว ตะกรุดงาเหมือนกันแล้วก็ มีรอยจานเหมือนกันนะครับ เขาก็จะเจาะเป็น ทะลุไปนะครับ สำหรับคล้องเชือก ห้อยคอแต่สมัยนี้ก็คิดว่าถ้าเอาไป เลี่ยมกรอบ กันน้ำแล้วก็นำขึ้นคอนี่ก็น่าจะสวยกว่านะครับ ทั้งสองชิ้นเลยครับ ตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะครับ ต่อมาเป็นหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลอันนี้เป็นไซส์ขนาดสาริกาไซส์เล็กครับ2 นิ้วครึ่งเฉพาะใบเขา1 นิ้ว ด้ามเขาฝักไม้ กันและแหมเขาเป็นทองแดงนะครับ ทองแดงเก่าเก่าแบบโบราณเลยครับ ทรงมีดเขาก็เป็น ทรง ปลาหมอนะครับอ้วนๆป้อมๆน่ารักมากเลยแล้วก็มีตะกรุดให้3ดอกเป็นตะกรุด3กษัตริย์นะครับ เสมาเปลวเพลิงก็ชัดเจน ประมาณนี้เลยครับเล็กกระทัดรัดมากนี่ก็ไปเลี่ยมกรอบ ไปเลี่ยมขึ้นคอนะครับใส่กรอบกันน้ำก็งามเหมือนกัน หรือจะพกติดกระเป๋าเสื้อไปก็ได้ เขาก็จะมีตรงข้างเนี่ยนะครับที่อาจจะโบโบแหว่งแหว่งไปบ้างแต่ก็ไม่ได้ลึกนะครับ ได้มาแบบไหนก็ แบบนั้น ประมาณนี้ โดยรวมแล้วอยู่ในสภาพที่สวยงามสมบูรณ์ดีมาก ไซส์เล็กๆหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล หายากมากเลยครับมีดหมอไซส์เล็กๆแบบนี้ ใครชื่นชอบสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยครับ ขอบพระคุณมากครับ ประมาณนี้ครับ